ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำเนาะมีไหมมีแต่ริมโน้น
มันมีริมนู้นเลยค่ะริมนู้นเลย
ริม ริม ที่เดียวค่ะ
ริมนู้นที่เดียวเลย
อันนี้มันน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็น
เป็นกันอะไรนะเขาเรียก
เป็นเหมือนดาดฟ้า
ดาดฟ้าค่ะแล้วพอฝนตกลงไปแล้วมันก็เลยเป็นแอ่งน้ำมันก็เลย
เป็นเหมือนดาดฟ้าค่ะพอ
อืม
จะ
แล้วแต่พื้น
ซึมลงมา
มันค้าง
อ่ะพื้นมันไม่เรียบมันจะแอ่นอยู่ช่วงหนึ่ง
แล้วมันก็ค่อยๆทยอยไหลซึมมาตามรอยต่อระหว่างเสากับผนังอะไรเงี้
ค่ะค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ยลงมา
เขาต้องไปหายาแมว
จนกว่าน้ำจะหมดเอางั้นเถอะ
เขาบอกเขายาหลายรอบแล้วมันก็
ก็บางทีแมวมันเข้าไปอ่ะแล้วมันไปฉี่อ่ะมันไม่ลงไง มันก็ไปค้างอยู่ที่หลอดไฟบางทีนั่งนั่งช่วงนั้นนั่งนั่งอยู่ไหลโคกลงมาพอมัน
ลง ไปแฟบแฟบแฟบ
ที่ตึกนู้นก็มีห้องน้ำในห้องน้ำข้างล่างห้องน้ำผู้ชายข้างล่างแมววิ่งอยู่ข้าง
เยอะๆไง
นะวิ่งใช่ใช่
บนอ่ะ
เหมือนแมวชอบเหมือนว่าริมตึกอ่ะ
เนี่ยมันเข้าไป เขาบอกว่าลูกมันนะขึ้นไม่ได้แต่ดูแล้วว่าใช่ตัวเล็กขึ้นไม่ได้แต่ตัวใหญ่มันลงมันจะขึ้นได้ไง
อืม
มีเรื่องมัดกระดาษ
พัสดุเราก็เก่งค่ะ
ก็มันต้องทำไงแล้วก็เรียงเอกสารที่มันเร็วเรียวให้
อืมใช่
เพราะต้องทำ60ชุดถูกไหมเราก็ต้องนั่งเรียงเองเรียงเป็นชุดเสร็จแล้วก็ส่งให้โรงพิมพ์ก็เย็บแล้วเอาเล่มมาตัด โอ้โหนั่งเรียงกันหลังขดหลังแข็งเมื่อก่อน
นี่อยากจะผูกกระเบื้องยางจะเรื่องหรือมั้ง
ตีหนึ่งตีสอง
ยาแมว
ยาแมว
เปลี่ยนก๊อกน้ำ
นี่เอาไหมล่ะเป็นไหม
ฝึกลองฝึกดูก็ได้นะจะได้เรียน
จะได้
ได้
รู้
แปะเอา
ได้ของเขาให้
แปะแล้วแปะแล้ว
ได้ของเขาให้
เรียนรู้กันหลายๆอย่าง อย่างของเราเนี่ย
ไม่ใช่ของลูกนะขอฝ้า
ปี ปีหน้าต้อง
ว่า
เปลี่ยน
จับ
ก็ทำมา
ฝ้า
ต้อง
ขอฝอนอให้ทำ
ย้ายเวียนอยู่ได้หลายกลุ่ม
เออแต่ขอฝอนอเลยนะ มีที่นอนอย่างเงี้ย
ได้เรียนรู้กันไงเพราะไม่รู้จริงนะทำงานหน้าเดียวไม่มีทางหรอก
ไม่รู้ค่ะใช่
ไอ้อีกอย่างนึงที่รู้เลยอ่ะ บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันติดอะไรแต่ไม่ผ่านสักทีติดอะไรไม่ผ่านสักที เวลาทำจะรู้เลยวันนั้นที่ว่าสบค มาบ่นกับผมเรื่องที่เรามอบหน้าที่เขาไปจัดซื้อจัดจ้างไม่เกิน
อืม
เฉพาะเรื่องเอาไปลง อะไรล็อตสุดท้ายตรงคลังอ่ะเข้าคลัง
ค่ะ
เพื่อจ่ายเงินโดนมันก็มึนแล้ว
ไม่เคย
ไม่